สบายดีพี่น้องสุขุทุกคนนะจ้า
ทอง สบายดีจ้าพี่น้องกูคือตั้งไปไกลแต่นะ
สวัสดีป้าลุงทุกคนทุกคนนะจ้า
สบายดีจ้า
เอาเอาล่างล่างพอดีไปไปมอดน้ำให้
มาล้างหลุดพี่น้องเลยบ่ได้ล้างตั้งแต่พอวันนั้น ตั้งแต่พอวันเห็ดหล่นล่มเด้อพี่น้อง
อันในใส่ห้อยพอวันเห็ดหลดลมขั้นแดงเด้อพี่น้องเด้ออันนั้นที่พอวัน พาล่มมือนั่นฮะเออได้ห้อยอยู่ในทางหน้าได้ได้ห้อยนั่น เออ ห้อยเดียวหันละว่าลูก
โดยแล้วก็มีอันนี้มันโกะมันอันหลอดนิดนึงเออบ่แม่นมัน
มันหลอดไปนิดหนึ่งเนาะ
เงื่องเงื่องนะ
ตอนนี้เราจะพี่น้อง อันรถในก็รถขวัญใจของน้องนัด แม่แม่ซื้อให้เพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นแพงอยู่แต่ได้เนี่ยนี่
แม่แม่ซื้อหา
นี่สองคันก็จะได้ล่างล่างพร้อมกันเลย น้องนัดกับน้องทองซอยกันล่างเด้อ น้องทองล่างฮุกอีหลาฮุก เด้ฮุกแถวทาง นี่นี่นี่เออทูอยู่บนรถนี่เด้เออทูทูทูน่ะเออนั่นล่ะ หมดไปถ่าเนาะ
มาล้างดอกอยู่ในนี่ล่ะมันสีเขาจะพาอยู่ใน ล้างสะอาดสะอาดพี่น้อง บ่ล้างบ่ล้างไรขยะอยู่หลุมนี่ล้างแค่จริงๆขาวๆ
สองไอ้น้องคนพี่น้องเอ้ยล่าง รถซอยกัน
ห้อง ดึงหามข้ามมานี่น้อยนิดหนึ่งนิดหน่อยหนึ่ง มาขาคุณแค่คุณ ได้บ่ แค่นี้แหละ นี่ล้างเลยนี่ เสร็จเบิร์ดพี่น้อง ใครจะหลุดมางานตัวเป็นอย่างเลยเนาะ ล่างหลุดค่ะไม่น้อยพ่อ
นี่นะ
ล่างค่ะ
เออล่างก็ล่างลูก
คุณเอาเข้าไปหาคุณ
มันล่างอยู่อยู่ในห้างก็เสียเงินมาล่างเนาะนัดเนาะ ล่างอยู่ในห้างมันก็อันนั้นเด้อคันละสิบ คันละห้าสิบบาทเนาะน้องนัดเนาะลูกเนาะ
โอ้ยหมื่น
หมื่นบ่โอ้ขี้ต้มบ่น่ะเขาก็บ่ต้องเหยียบเอาในท้องลูก น้องท้องก็ดุได้พี่น้องเอ้ยเอ้ยนัดเฮ็ดเพียงนี่ก็ เพิ่นเฮ็ดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อสองไอ้น้องเพิ่น
ดินที่เอาออกละ ขุบน้ำเดือดทองโมเมนต์สีเอาน้ำใส่พีซีเท่าไหร่เธอ อืมหุบหุบโมเมนต์สีล่างโมเมนต์ก็แม่เนาะ
เอ้ย
หุบโมเมนต์สีบีน้ำใส่ซื่อ
เออปุ๊กอีหล่ะเออแน่นั่นล่ะแน่นั่นล่ะ
เขาบอกน้องเจ้า มีหมองมันเงงๆเลย
สอนน้องแล้วว่าลูกอ๋อยัง ห้องใดมันเงิงลูก
เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง แถวข้างๆเลย แข็งซื้อสวยแล้วเนาะพี่น้องนะคะ อันใดเป็นเปื้อนออกให้เบิร์ดพี่น้องเนาะ เอาขาวเลย
ล้างแล้วแล้วก็อันนั้นได้เอาน้ำมนต์มา กดเพิ่น แม่นบ่นัด
โดย ลากเลยบ่แม่
ล้างรถคันน่ะกะ
ลากคันนั้นต่อปะไป
ล้างคันนั้นเก่าเด้อได้จังไร
ลากเขาถึงท่าไม่น้อยต่อเด้อพี่น้อง เราจึงจึงไล่พร้อมกัน ไว้ขออภัยเด้อจ้า
ห้ามไผเบาะรถๆเด้อลูกเด้อบ่ต้องไผเด้อ
โดย หลุดไม่น่าจะเข้าข้าวหลุดเดินทางเด้อ
แม่เธอนี่
ล้างรถพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายมาเบิ่งห้องกันน้องโซ่ ล้างรถ
นี่จะเปื้อน
หึ ระวังเด้อโอดาดเด้อมันยังทอดอยู่ เด้อท้อง
เดี๋ยวไปเลยนะ
หึ
เดี๋ยว มีเรื่องของอะไรเนี่ยดิ นี่ถ้าไปจับห่อข้าจะได้ถู
อืมระวังมือถือก็คือฮอด รถแม่น้อย รถพ่อหวันยังไม่เห็นเลยพี่น้อง ยังโฮมเงินอยู่ อืม เบิ่งเบิ่งจะไปเบิ่ง มาค่ะพี่จ้า เสร็จออกรถพี่น้องเนาะ พอแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง นี่แม่บอกเอาโอมาบอก
ได้นะ
ไปได้มะ
ลงในถังนั่นล่างแล้วแหละ
ได้แล้ว
ลงมือก่อนท้องเลยแก
แม่น้อยไปได้น้ำมา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้แม่น้อยไปได้น้ำมา แล้วก็จะไล่ก่อนนะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงกับพี่น้อง ห่านกับบ่แล้วจ้าเถื่อพี่น้องเฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด น้ำมาแล้วพี่น้อง อ้าวขาวเลย
ไล่ไล่ไล่
น้องทอง
เอาล่างดีๆได้ละข้างนี้ได้ลูกเออนั่นละ
หรือว่าลงหมดแล้ว ห้องน้องทองไปเอาโอมาไหม
เอาโอ้เห็นยังเสือนาโรดฉีดเอาโรด เออฉีดเอาโรด อ๋อเออท้องก็จะโอ้เอาจอกในห้องได้เด้ แล้วไม่ละเออเพิ่นก็จะหดเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเสียงรถลางกายทางกัน ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องแม่น้อยอยู่หลังของ เบิ่งเด็กๆเฮ็ดเวียกพี่น้อง องค์มันนะลูกเด้อนั่นละล่างรักษาไว้ดีๆได้นัดเอ้ยรถคันเดียวลูกเอ้ย ให้ เฮียนจน จบผู้ได้คันนี่ฮะ แม่นบ่ลูก
โดย
โพดเออ เขาอนาแว่นได้ลูกแว่นเด้อนั่นล่ะ
ออกด้วยท้อง
ทองก็อยากซอยเด้อพี่น้องเด้อ
ออกเด้อเปียกเด้อ
นั่นก็น้องทองอันนี้ก็แรงๆเลยพี่น้องเอ้ย
ผมแล้วอะไร
บรรยากาศยามแรงเลยอันนี้ก็ น้องนัดกับน้องทองล่างรถเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเอาน้องทองลาคลิปเอ้ยนัดในลูก
คลิปนี้กันน้องท้องศิลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องน้องนัทพอวันไม่น้อยน้องนัท Tks น้องนิว Tks น้องก่อนโฆษณาเลยจ้าน้องทองกับน้องนัทก็คือคนจะแซ่บเลยจ้าบ๊ายบาย
โอ้ดังๆแน่เพื่อนน่ะอ่ะ ลูกน้องนัด แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่เป็นกำลังใจที่หักและเมตตาน้องนัดกับ น้องทองเด้อจ้าบ๊ายบายพี่น้อง